ดีครับ โอเคครับ
ครับ อ่ะพี่เตยเอาเปล่า ไม่เอาผมเอาก่อนนะ เอาก่อนเลยเอา5 6พี่เลย
ด้วยเย็นมองนี่นะ
เลยแล้วตรงนี้เลยมา ครับ ฮะ ครับ
เหมือนสระบุรีเลยไหม
ครับ ขอสามลูก
คือคำชมนะฮะถือเป็นคำชม
เหมือนสระบุรีเลย
อะไรฮะ
ขอสาม บิดตัวไม่ได้ฮะ
พ่อมาไหน
ลงมา ลงมาแล้วกลับไปแล้วเมื่อวาน ครับ หนึ่งสอง ห้าเนาะ
ตูม ตูม
ตุ้ยมองนี่หน่อยตุ้ย ตุ้ยตุ้ยตุ้ยบิดเลย โอเคนะ ตุ้ย นู่น ตุ้ยตุ้ยมองนี่นะ ดี ดีครับตุ้ยหนึ่งสอง
หนูยืมเลนส์มาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวนะตุ้ย เอาไปตุ้ย
เอามาเปล่านี่
ตุ้ย ตุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตัวนั้นอยู่อ่ะ
ตุ้ยพร้อมตุ้ย ตุ้ยพร้อมไหมตุ้ย ดี ดีหนึ่งสอง ตุ้ยมาตุ้ยมาเนี่ยเหรอ โอเคดี ดีตุ้ยหนึ่งสอง อีกนิดนึง ตุ้ยลองบิดไหล่เยอะๆบิดไหล่เยอะๆโอเคนะ ดีบิดได้บิดเยอะ
โอเคแล้วครับถ้างั้น
ไม่ต้องมองกล้องนะมองนี่เลยดี ดีนั่นละหนึ่งสองเข้มเข้มตุ้ยหนึ่งสอง ดีดีเข้ม ขอบคุณครับ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย หันโอเคแล้วมองเนี่ย โอเค มันหล่อซะด้วย นี่สิ มันหล่อซะด้วย หมุนไปหมุนอีกหมุนอีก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 แล้วมองมา หัวคิ้วฮะดี หล่อซะด้วย ดีครับลูกครับ ดีครับหล่อซะด้วยขอบคุณครับ
ด้วยครับขอกล้องนี้ครับพี่
เฮ้ยกล้องดีหรือคนหล่อวะ
นั่นเลย
นั่น
ไป
เอามาแล้วใช่ไหมเราจะบอก
โอเค
นิดนึงครับ พอครับผม
ออกด้วย ปักหลักเนี้ย เฮ้ย
โอ้ยเท
ลมมันแรง
ครับผม
ขอบคุณครับ นั่นแหละไอ้น้องหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกหมุนเอาไป พอนั่นแหละ เน็ต มาเนี่ยเอามาดิ
ไม่รู้จักเลยฮะ จุกจิ๊กจุกเจ๊กอะไรรู้จักไหม